ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Natsu Card กลับมาอีกครั้งในคอนเทนต์ MIRAI NOTE SBT06 legend world ใน part ที่ 2 ครับ ก็คือใน MIRAI NOTE ใน part ที่ 2 นี้ครับของ legend world จะมีเป็น legend world ครับสายฮอรัสหรือ Legend Dragon แล้วก็มีเป็นสายผักแล้วก็ยังกี้ก็คือมี legend world แล้วก็ Danger World รวมกันในนี้ ก็ถ้าพร้อมแล้วครับไปดูกันเลย ขอเริ่มที่ใบนี้ครับธนูแห่งด็อกกิมีเทคเป็น Eve Cross ครับจ่าย1 gauge บอกว่าการนี้ครับโจมตีได้แม้เราครับมี monster อยู่ในช่องกลางอีเทคเป็น Counter Act ครับบอกว่าในระหว่างการโจมตีของ turn คู่แข่งครับสามารถจ่าย1 gauge แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือครับ1ใบ หากทำยกเลิกการโจมตีนั้น ต่อมาครับเป็นเวทมนต์ทาราบูลูซี่ครับมีเทคบอกว่ารายการนี้ได้ครับเมื่อเรามีการ์ดที่เป็นทั้ง Dragon แล้วก็ Legend Dragon ในใบเดียวกันครับอยู่บนสนามเทคเป็นเคาน์เตอร์ครับเลือกหนึ่งอย่างจากด้านล่าง อย่างแรกครับนำ monster คู่แข่งครับขึ้นมือตามจำนวน Dragon ใน buddy zone ของเราอีเทคครับเป็นยกเลิกความสามารถของ monster บนสนามคู่แข่งครับตามจำนวน Dragon ในช่อง buddy zone ของเรา ต่อมาครับเทพอัศนีวอเทคล่ามีเทคเป็น Dragon ครับแล้วก็ Triple Buddy เขาบอกว่าจ่าย2 gauge ครับ Triple Buddy call เมื่อการนี้ครับลงสนามด้วยการ buddy call เราสามารถ buddy call เทพน้ำแข็งครับปีซ่าฮอรัสจากมือ โดยไม่ต้องจ่ายค่า call cost ครับอีเทคบอกว่าหากการนี้ครับอยู่ในช่องกลางแมกมาฮอลัสครับแล้วก็พิซซ่าฮอลัสบนสนามไม่สามารถถูกทำลาย Dragon แล้วก็ราชาทุกใบบนสนามครับได้รับ power บวก10,000 critical บวก1แล้วก็ penetrate ครับเทคสุดท้ายบอกว่าการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งครับไม่สามารถ stand จากความสามารถของการ์ดได้ ใบต่อมาครับ If Tan is Twist มีเทคบอกว่าได้ครับในระหว่างการโจมตีของ turn คู่แข่ง Cast Cost ครับจ่าย1 gauge text เป็นเคาน์เตอร์ครับ call monster Legend Dragon 1ใบครับจากช่อง drop โดยการจ่ายค่า call cost จากนั้นครับย้ายเป้าหมายการโจมตีมาที่การ์ดนั้น ใบต่อมาครับเป็นเวทมนต์ของ Danger ส่งตรงจากฟาร์มมีเทคบอกว่าได้ครับเมื่อเรามี Danger Wedges อยู่บนสนาม ดู4ใบบนสุดครับแล้วก็นำ monster Danger Wedges ครับที่มีชื่อแตกต่างกันกี่ใบก็ได้จากที่ดูครับขึ้นมือแล้วก็นำที่เหลือครับเข้าสู่ช่อง gauge ใบนี้ครับใช้ได้แค่1ครั้งใน1 turn ใบต่อมาครับเป็นเวทมนต์ชูฟิลอาฮารามาสครับมีเทคบอกว่าได้ครับเมื่อเรามี Legend Dragon อยู่บนสนามเทคคือดู3ใบบนสุดครับนำ1ใบครับขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือครับเข้า gauge จากนั้นหากเรามี Dragon อยู่บนสนามครับ2ใบหรือมากกว่าเราจะได้2เลือดแล้วก็ใบนี้ครับไล่ได้แค่1ครั้งใน1 turn ต่อมาครับเป็นใบนี้ไต้ฝุ่นอันธการไทแลนด์เซอร์เบลัสมีเทคบอกว่าเมื่อการนี้ครับเข้าสู่สนามสวมใส่ item ไทแลนด์ครับไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดโดยการจ่ายค่า Equip Cost แล้วก็สับกองการ์ดหลังจากนั้นครับเราได้เลือด1หน่วยอีกเทคเป็น Counter Act ครับในระหว่าง Attack Phase ของเราครับ call monster ที่มีคำว่าเซอร์เบลัสครับที่ไม่ใช่ตัวมันเอง จากกองการ์ดเราครับไม่เกิน1ใบโดยการจ่ายค่า call cost แล้วก็สับกองการ์ดครับแล้วก็เทคนี้ครับใช้ได้แค่1ครั้งใน1 turn ต่อมาครับเป็นใบนี้พันเอกพริกหยวกมี text เป็น call cost ครับจ่าย1 gauge text เป็น counteract ครับในระหว่าง turn ของเรา call monster Dangerous Veggie ครับไม่เกิน1ใบที่ไม่ใช่ตัวมันเองโดยการจ่ายค่า call cost แล้วก็เทคนิคครับใช้ได้แค่ 1 ครั้งใน1 turn อีเทคเป็นเมื่อการนี้ครับโจมตีแล้วก็ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งสำเร็จครับ stand การ์ดใบนี้ ใบต่อมาครับหัวหน้าแครอทมีเทคบอกว่า soul ของ Dangerous Veggie ทุกใบครับไม่สามารถถูกถอดด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งอีเทคเป็นเมื่อการ์ดนี้ครับถูกทำลายจะยิงคู่แข่งครับ1หน่วย ใบต่อมาครับเป็นไม้ตายคำกำหนดชะตาวิทยายุทธการันทอสครับมีเทคบอกว่าร่ายได้ครับเมื่อเรามี monster God ยังกี้อยู่บนสนาม cast cost ครับจ่าย4 gauge ยิงคู่แข่งครับ3หน่วยเราได้เลือด3หน่วยแล้วก็คู่แข่งครับเลือกทิ้งการ์ดบนมือของตนเอง2ใบแล้วก็เราจั่วการ์ด2ใบครับหลังจากนั้นทำการจบ Final Phase ครับทันที ใบต่อมาครับเป็นใบนี้พันตีหอมใหญ่ครับมี text เป็น counteract ครับในระหว่างการโจมตีของ turn คู่แข่งหากเรามี Dangerous Veggie ครับอยู่บนสนาม call การ์ดใบนี้ครับจากมือแล้วก็ย้ายเป้าหมายการโจมตีครับมาที่การนี้อีเทคบอกว่าเมื่อการนี้ครับถูกทำลายใน turn คู่แข่งจะ rest การ์ดคู่แข่งครับ1ใบ ใบต่อมาครับนักสู้ผู้แบกขวานยักษ์โฮปมี text เป็น counteract ครับเลือก monster Dragon ครับ1ใบบนสนามเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้จากมือครับแล้วก็จ่าย1 gauge ถ้าทำครับ stand การ์ดที่เลือกใบต่อมาครับพันโทมะเขือเทศมีเทคบอกว่า monster Dangerous Veggie ครับทุกใบได้รับคีบวก1แล้วก็อีเทคบอกว่าเมื่อการ์ดนี้ครับถูกทำลายจะได้2 gauge ครับ ใบต่อมาครับกัปตันแอสปารากัสมีเทคบอกว่า critical ของ monster Dangerous Veggie ทุกใบครับบนสนามเราไม่สามารถถูกลดลงด้วยความสามารถการคู่แข่งได้อีเทคบอกว่าเมื่อการครับถูกทำลายถอด soul ไม่เกิน2ใบครับจากการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบ ใบต่อมาครับชัยชนะอยู่ในกำมือคาฟาลาบาบะครับมีเทคบอกว่าได้ครับเมื่อเรามี monster Legend Dragon ครับตั้งแต่2ใบอยู่บนสนามแล้วก็เราสวมใส่ item ราชาอยู่เราจะได้2 gauge ครับแล้วก็เราได้2เลือดแล้วก็จั่วการ์ด2ใบแล้วก็ใบนี้ครับใช้ได้แค่1ครั้งใน1 turn ต่อมาครับเป็น item ขวานหอกเขี้ยวอัศนีคิจินกำลาบมารมี text เป็น Equip Cost ครับนำการ์ดในมือ1ใบเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้แล้วก็จ่าย3 gauge จริงๆแล้วมันต้องจ่าย3 life นะครับเทคไทยมันอาจจะผิด แล้วก็ไม่เรียกว่าหากเราครับมี monster Tyrant อยู่บนสนามครับ Tyrant ทุกใบครับจะไม่สามารถถูก rest ด้วยความสามารถการคู่แข่งแล้วก็ไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถการคู่แข่งอีเทคบอกว่าเมื่อเราครับได้รับพลังชีวิตเพิ่ม หากเราครับมี Tyrant อยู่บนสนามทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบครับแล้วก็จั่วการ์ด1ใบแล้วก็เทคนิคครับใช้ได้แค่1ครั้งใน1 turn ใบนี้จะมีเป็น double attack แล้วก็ soulguard ครับ ต่อมาครับเป็นใบนี้การชี้นำทางครั้งใหญ่คีฟูครับบอกว่าร่ายได้เมื่อเราครับมีการ์ดที่เป็นทั้ง Dragon แล้วก็ Legend Dragon ครับในใบเดียวกันอยู่บนสนาม cast cost ครับจ่าย1 gauge แล้วก็1พลังชีวิตครับ text เป็นเคาน์เตอร์เลือก1อย่างจากด้านล่าง อย่างแรกครับ stand การ์ดบนสนามเราครับตามจำนวน Dragon ในช่อง buddy zone ของเราอีเทคเป็น rest การ์ดบนสนามคู่แข่งครับตามจำนวน Dragon ในช่อง buddy zone ของเรา ต่อมาครับเป็นใบนี้กุนซือใหญ่แห่งค่ำคืนก่อนเผด็จศึกฮัสกาดาการูด้าครับมีเทคบอกว่าcall cost ครับจ่าย2 gauge ใบนี้ได้1 soul text บอกว่าไซส์ของการ์ดนี้ครับจะลดลง 1 หน่วยตามจำนวน Dragon ในช่อง buddy zone ของเรา แล้วก็เทคสุดท้ายบอกว่า เมื่อ Dragon บนสนามเราครับโจมตีโดยไม่ใช่ link attack จะทำการโจมตีคู่แข่งแล้วก็ monster ทุกใบแทน ใบนี้ครับจะมีเป็น double attack soulguard แล้วก็มีเป็น counter attack ครับ ต่อมาครับเป็นใบนี้อ่ะอร่อยเกินไปแล้วครับ เทคบอกว่า cast cost ครับทำลาย monster Dangerous Veggie ครับบนสนามเรา1ใบ เทคเป็นเคาน์เตอร์ครับได้2เลือด2จั่วครับแล้วก็ใบนี้ครับใช้ได้แค่ 1 ครั้งใน1 turn ใบต่อมาครับเป็นใบนี้อาวุธยุทธการ Dangerous Vegan Curry ครับมี text เป็น call cost ครับนำ monster Dangerous Veggie ครับบนสนามที่มีชื่อแตกต่างกัน 3 ใบเข้า soul การ์ดใบนี้ครับแล้วก็จ่าย2 gauge ใบนี้ครับจากการใบแล้วก็การยิงเลือดครับจากความสามารถการคู่แข่ง อีกเทคบอกว่าการนี้ครับได้รับความสามารถของ Dangerous Veggie ครับ ใน soul ที่มีไซส์ตั้งแต่ 2 หรือต่ำกว่าครับ อีเทคบอกว่าเมื่อเริ่มต้น turn ของเราครับเราได้เลือด 10 หน่วย ใบนี้จะมีเป็น Penetrate Triple Attack แล้วก็ Soulguard ครับ ใบต่อมาครับเป็นใบนี้พลอาวุโสปาปิก้าครับบอกว่า Monster Dangerous Veggie ทุกใบครับได้รับ Power บวก 5,000 แล้วก็อีกเทคบอกว่าเมื่อการ์ดนี้ครับถูกทำลายเราจะได้เลือด 2 หน่วย ต่อมาครับเป็นใบนี้อสูรฟ้าไร้เทียมทานชูกากะไกอาครับมี text เป็น call cost ครับจ่าย2 gauge ของ gauge คู่แข่งครับแล้วก็ได้1 soul ครับหากเราสวมใส่อาวุธอยู่ครับไซส์ของการ์ดนี้จะลดลง 2 อีเทคบอกว่าเมื่อจำนวนการ์ดบนมือของคู่แข่งครับเพิ่มนอกเหนือจาก stand phase ของคู่แข่งครับคู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับเทคนี้ใช้ได้แค่ 1 ครั้งใน1 turn ใบนี้จะมีเป็น Penetrate Double Attack แล้วก็ Soulguard ครับ ต่อมาครับเป็นใบนี้ผู้หมู่มันฝรั่งครับบอกว่า Monster Dangerous Veggie ทุกใบครับได้รับ Defense บวก 5,000 แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ครับถูกทำลายจั่วการ์ด1ใบ ต่อมาครับเป็นใบนี้หม้อปรุงอาหารเลิศรสรุ่นเพิ่มแรงดันอันสึเรียวคูครับมี text เป็น Counter Attack ครับสามารถทำลาย monster Dangerous Veggie บนสนามเรา1ใบครับถ้าทำลายจั่วการ์ด1ใบแล้วก็เทคนี้ครับใช้แค่ 1 ครั้งใน turn อีกเทคก็เป็น Counter Attack ครับบอกว่าเลือก Dangerous Veggie ครับบนสนามเรา1ใบ สามารถนำการ์ดนี้ครับลงช่อง drop หากถ้านำลงช่อง drop ครับครั้งต่อไปที่การ์ดนั้นถูกทำลายการ์ดนั้นครับยังคงอยู่ในสนาม ต่อมาครับเป็นใบนี้เสน่หาจากแดนสวนชามามครับมีเทคบอกว่าและได้ครับในระหว่างการโจมตีของ turn คู่แข่งครับและเรามี Legend Dragon อยู่บนสนาม text เป็นเคาน์เตอร์ครับยกเลิกการโจมตีจากนั้นครับหากเรามี Dragon อยู่บนสนามครับ2ใบหรือมากกว่านำเวทมนต์ครับจากช่อง drop ที่มีคำว่าโล่ในชื่อไม่เกิน1ใบครับกลับขึ้นมือ ต่อมาครับเป็นใบนี้แสนล้านณริมน้ำครับคานคาดิมีเทคบอกว่าเมื่อการนี้ครับบนสนามถูกนำลงช่อง drop หากเราครับมี Legend Dragon อยู่บนสนามทำลายเวทมนต์หรือ item บนสนามคู่แข่งครับ1ใบอีเทคบอกว่าเมื่อการนี้ครับโจมตีหากเรามี Legend Dragon อยู่บนสนาม2ใบหรือมากกว่าจะได้จั่ว1แล้วก็ยิงคู่แข่งครับ1หน่วย ต่อมาครับเป็นใบนี้พ่อคาโลไฟยูมครับมีเทคบอกว่าเมื่อการนี้ครับเข้าสู่สนามสามารถทิ้งการ์ดบนมือครับ1ใบถ้าทิ้งครับเราจะได้1 gauge แล้วก็นำเวทมนต์ครับที่มีคำว่าโล่ในชื่อ หรือ monster size 1ครับที่เป็นทั้ง Dragon แล้วก็ Legend Dragon ครับในใบเดียวกันจากกองการ์ดครับไม่เกิน1ใบขึ้นมือ แล้วก็สับกองการ์ดครับ ต่อมาครับเป็นเวทมนต์ถึงฤดูแล้วหน้านี้ผักจะสดกรอบที่สุดครับแคคซอสครับจ่ายเลือด2หน่วยบอกว่านำ Dangerous Veggie ครับที่เป็น monster size 3กับ item ครับอย่างละไม่เกิน1ใบขึ้นมือแล้วก็สับกองการ์ดครับแล้วก็ใบนี้ใช้ได้แค่1ครั้งใน1 turn ต่อมาครับเป็นไม้ตายเอาไปกินปืนใหญ่พิฆาตพวกไม่กินผักครับบอกว่าร่ายได้ครับเมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต5หน่วยหรือต่ำกว่าครับแล้วเรามี Dangerous Veggie ครับที่มีไซส์3อยู่บนสนาม อาแคคทอสครับจ่าย2 gauge สร้างความเสียหายครับใส่คู่แข่งครับตามจำนวน monster Dangerous Veggie ครับที่มีชื่อแตกต่างกันในช่อง drop เราต่อมาครับเป็นใบนี้ร้อยโทมะเขือยาวบอกว่า monster Dangerous Veggie ครับใบอื่นบนสนามไม่สามารถถูก rest ด้วยความสามารถการคู่แข่งครับอีเทบอกว่าเมื่อการนี้ครับถูกทำลายหากคู่แข่งครับมีมือ3ใบหรือมากกว่าครับคู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือครับ1ใบ ต่อมาครับเป็นเวทมนต์จ้องสยองบอกว่าร่ายได้ครับเมื่อเรามี God Yankee บนสนามแล้วก็ text เป็นเคาน์เตอร์ครับเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งครับ1ใบจะจบ turn นี้ครับการ์ดที่เลือกได้รับ critical -3จากนั้นหาก critical ของการ์ดที่เลือกครับเป็น0จั่วการ์ด1ใบครับ ต่อมาครับเป็นใบนี้มังกรเรืองระบำใต้จันทรามากิวกิสมีเทคเป็น counter attack ครับในระหว่าง Attack Phase ของเราเลือก monster Legend Dragon ครับที่ไม่ใช่ตัวมันเองจากช่อง drop ของเรา1ใบ สามารถนำการ์ดนี้ครับลงช่อง drop หากทำครับ call การ์ดที่เลือกโดยการจ่ายค่า call cost ต่อมาครับเป็นใบนี้ดาบแห่งมิซาฮะมีเทคเป็น Equip Cost ครับจ่าย1 gauge การ์ดนี้ครับโจมตีได้แม้เราครับมี monster ในช่องกลางอีเทบอกว่าเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ครับหากเรามี Dragon ที่มีชื่อแตกต่างกัน3ใบหรือมากกว่าครับจนจบ turn นี้การ์ดนี้ครับได้รับ Triple Attack อีเทบอกว่าความเสียหายครับที่เราได้รับจากความสามารถของการ์ดจะลดลง1หน่วยตามจำนวน Dragon ครับที่มีชื่อแตกต่างกันบนสนามเรา ต่อมาครับเป็นใบนี้พันจ่าฟักทองบอกว่าไซส์ของการ์ดนี้ครับลดลง1ตามจำนวน monster Dangerous Veggie ใบอื่นครับบนสนามอีเทบอกว่าเมื่อการ์ดนี้ครับถูกทำลายทิ้ง gauge คู่แข่งครับ1ใบ ก็เรียกได้ว่าจบไปแล้วนะครับสำหรับ MIRAI NOTE ใน SBT06 นี้สำหรับใครครับที่มีความคิดเห็นอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยก็สำหรับวันนี้ครับ Natsu card ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ